สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับผม แอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของควันหลงหลังเกมเมื่อคืนนะครับที่เราบุกไปเจ๊าแอสตันวิลล่าได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะถึงถิ่นวิลล่าปาร์คนะครับเก็บ หนึ่ง แต้มกลับมาได้นะครับก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับบทสัมภาษณ์ของสตีเวนเจอราร์ดเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงจังหวะต่างๆในเกมนะที่มันอาจจะมีจังหวะปัญหาด้วยนะในฝั่งของสตีเวนเจอราร์ดเขานะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับรวมไปถึงก็อาจจะมีเรื่องของความคิดเห็นของสื่อนะครับในเรื่องของการตัดเกรดนะครับผลงานของนักเตะเรือใบเนี่ยในเกมเมื่อคืนนี้เอามาฝากกันด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนคลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวมากนะครับอาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับว่าควันหลงมีอะไรความรู้สึกยังไงตัดเกรดยังไงเท่านั้นเองนะครับก็แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปฟังทุกๆอย่างเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์โฆษณาต่างๆก็เข้าได้ตลอดนะครับติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ส่วนอีกช่องทางหนึ่งในการ support ช่องนะครับสนับสนุนช่องก็จะเป็นเรื่องของ Membership สามารถไปกดสมัครกันได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีหนึ่งระดับนะครับฝากเอาไว้ด้วยโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับกับ ความเคลื่อนไหวแรกนะครับของคลิปวันนี้ก็ไล่เรียงแล้วกันนะครับจากเรื่องของผลสกอร์เมื่อคืนนี้เราบุกไปที่วิลล่าปาร์คนะครับก็เป็นเกมเยือนนะเราสวมชุดสีเขียวนะครับมาในธีมของผึ้งงานนั่นเองนะโดยรูปเกมก็ต้องบอกว่าเป็นซิตี้นะฮะที่บดเข้าใส่แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านได้เยอะกว่าคลองบอลเยอะกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จังหวะหาโอกาสเข้าทำก็มากกว่าอย่างชัดเจนแต่ ไม่สามารถเบิกสกอร์เพิ่มได้นะครับทำให้จบเกมนั้นซิตี้ เสมอกับวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแบบน่าเสียดายที่เราไม่ไม่ชนะแล้วก็ไม่ได้คว้าสามแต้มด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องชื่นชมแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดด้วยนะครับจริงๆพูดไปในไลฟ์หลังเกมเมื่อคืนแล้วว่าครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากๆเลยในการที่จับตายเออร์ลิง haaland นะครับตัดออกจากเกมไปเลยครึ่งแรกนี่บอลไปถึง haaland น้อยมากไม่รู้ไม่รู้ว่าถึงสิบครั้งหรือเปล่านะครับในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังเจ้าตัวเองก็มายิงประตูได้นะครับในช่วงนาทีที่สี่สิบเก้านะครับจากลูกครอสของ เค ดี บี แล้วเจ้าตัวก็กระโดดเทคนะครับขึ้นไปแปรนะฮะเข้าเสาไกลนะครับก็ ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นประตูที่สิบด้วยนะเออของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าสำหรับซีซั่นแรกด้วยเป็นการทำสิบประตูที่เร็วที่สุดนะครับในน่าจะในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยมั้งนะครับอืมอย่างน้อยๆก็คือทำลายสถิติของเซอร์จิโอกุน นะครับกุลเนี่ยนะฮะอันนี้คือนับเฉพาะกองหน้าเรือใบนะเท่าที่ผมทราบมานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าก็น่าจะเร็วที่สุดละมั้งสามารถยิงสิบประตูได้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับแต่แต่ถ้าแน่ๆเลยก็คือทำลายกุลกุลเนี่ยใช้เวลากว่าจะยิงสิบประตูได้เนี่ยในซีซั่นแรกกับซิตี้นะใช้เวลาสิบเอ็ดนัด นะครับสำหรับเซอร์จิโอกุนอาเกโรแต่ว่าเออร์ลิง haaland ใช้เวลาแค่หกเกมเท่านั้น นะครับใช้เวลาแค่หกเกมเท่านั้นในการ จัดสิบประตูนี้นะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับประตูนั้นแต่ว่าถ้าทีมชนะด้วยเนี่ยผมว่าเขาน่าจะแฮปปี้มากกว่านี้เนาะสำหรับเออร์ลิง เบราท์ haaland แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ สู้กันต่อเออสู้กันต่อเพราะว่าฤดูกาลยังอีกยาวไกลนะครับจริงๆผมไม่ได้เสียใจนะที่เสมอแต่แค่เสียดายเท่านั้นเพราะว่าเรามีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับอืมก็มีแบบเกินสิบอะนะฮะทั้งเกม นะครับเมื่อวานเควินเดอบรอยเป็น Man of the Match นะครับที่สโมสรเลือกนะครับแล้วก็ หลายๆคนก็มองเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะเป็นภาพเดียวกันนั่นแหละว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่ เอ่อเล่นเกมรุกแล้วก็มีบทบาทในการช่วยทีมได้มากที่สุดแล้วดูมี Impact กับทีมที่สุดอะแม้ว่า haaland จะเป็นคนยิงประตูก็ตามนะแต่ว่าเป็นคนที่ขับเคลื่อนเกมรุกเนี่ยก็ต้องยกให้ เค ดี บี เขานี่แหละ นะครับนี่ก็เป็นลูกยิงนะฮะโห กระโดดเกือบเลยค้าแล้ว <laughs> จอมมารของเรานะก็ยิง ต่อยิงต่อเนื่องไปเลย นะอืมนะทีมสะดุดก็ไม่เป็นไรแต่ว่า haaland ได้ยิงก็ยังไงก็ถือเป็นหนึ่งในเรื่องดีนะครับที่แฟนๆซิตี้ก็ รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจบ้างแหละนะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นรางวัลปลอบใจนะว่าเอ้ยไม่ได้สามแต้มแต่ก็โอเค haaland ก็ยังยิงนะครับเป็นรางวัลปลอบใจให้กับพวกเรา นะครับอืมตามนั้น นะฮะ ทางวิลล่าก็ได้ ประตูตีเสมอเนาะในช่วง เกือบจะ แปดสิบนาทีอ่ะเกือบเกือบนั้นอ่ะเกือบนาทีที่แปดสิบ นะผมจำนาทีที่แน่ชัดไม่ได้นะครับมาจากลีออนเบลลี่นะครับก็เป็นลูกที่เราสกัดกันไม่ขาดอะเนาะแล้วก็บอลมาเข้าทางทางเจคอบรัมซี่นะครับแล้วก็ตบเข้ากลางให้ลีออนเบลลี่วิ่งสอด โฉบมายิงนะโฉบมาผ่านหน้าคันเซโลเลยนะครับโฉบมาถึงก่อนแล้วก็ได้ยิงนะแล้วก็ยิงได้อย่าง สุดสุดสวยนะอืมก็คือแบบยิงได้เฉียบคมมากๆนะผมว่าเอเดซอนจังหวะนั้น จังหวะนั้นเอเดซอนถามว่าจะโทษเอเดซอนไหมว่าทำไมเซฟไม่ได้ผมส่วนตัวผมไม่ได้มองว่าผมโทษเอเดซอนนะผมว่าเอเดซอนลูกนั้นเนี่ยสุดวิสัยที่จะเซฟจริงๆนะโอ้โหมาทั้งเร็วแล้วก็ยิงได้ดีอ่ะเออสำหรับลีออนเบลลี่ผมให้เครดิตทางลีออนเบลลี่มากกว่าในเรื่องของลูกยิงเอเดซอนจริงๆเมื่อวานไม่ใช่เล่นไม่ดีนะจังหวะพลาดผมว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีด้วยนะครับมีออกมาตัดบอลนะครับมีออกมาตะปบได้ดีด้วยซ้ำนะครับเมื่อวานผมว่าเอเดซอนไม่ได้ผิดพลาดอะไรไอ้ลูกยิงนี่ก็ต้องชมคนยิงมากกว่าสำหรับมุมมองผมนะเออแล้วแต่ถ้าคนแฟนๆมองยังไงเอเดซอนเล่นไม่ดีนะอันนั้นก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่มุมมองคนไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว ครับก็จบเกมก็เสมอกันไปนะฮะหนึ่งหนึ่งมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ตามมาเนาะในกลุ่มในเพจในอะไรต่างๆนะใน YouTube ก็บอกเป๊ปส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ตั้งคำถามจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยให้ตั้งไปแล้วเมื่อคืนเรื่องเปลี่ยนตัวก็เท่านั้นนะครับเรื่องอาเก้เปลี่ยนตัววอลเกอร์เจ็บอันนั้นเข้าใจนะก็คือมันก็ต้องเปลี่ยนแนวรับเข้ามาลงเข้ามาใช่ไหมล่ะ นะฮะแล้วก็แต่ว่าไอ้ส่วนที่เราตั้งคำถามเนี่ยมันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของ เออเรามีตัวรุกในมานั่งสำรองนอกเหนือจากมาเรสนะ นะครับอย่างอาวาเรสอย่าง แจ็คกิลิตอะไรพวกนี้ อันนี้ไม่ทราบได้ว่าฟิตไม่ฟิตอะไรแต่ก็มีชื่อมันก็น่าจะพร้อมลงจริงไหมโดยเฉพาะผู้เล่นอาวาเรสที่ผมพูดไปนะครับว่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเล่นแท็กติกก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆก็เปลี่ยนเรื่องความสดไหมล่ะเพราะว่าอืมเดี๋ยวเกมกลางสัปดาห์วันพุธเราจะมีเจอเซบีย่าอีกเพราะฉะนั้น ก็เหมือนเปลี่ยนลงมาได้ความสดอาวาเรสด้วยนะได้มิติใหม่ๆของอาวาเรสด้วยมันก็อาจจะดูเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทีมได้ในช่วงท้ายเกมแต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นจากผมนะที่ว่าเออทำไมมันเขาถึงไม่เปลี่ยนทำไมเป๊ปถึงไม่เปลี่ยนทั้งที่ก็มีโควต้าตั้งห้าคน นะใช้ไปแค่สองเอง นะครับแต่ก็สุดแท้ก็สุดแท้แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ มันก็บทสรุปแล้วมันก็อยู่ที่บอสนั่นแหละจริงๆเราผมก็เชื่อใจบอสนะเออบอสจะตัดสินใจอะไรก็ ก็ก็ได้มันก็เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่เขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นบอสของทีมแต่เราแค่ตั้งคำถามเฉยๆ นะครับมันเป็นคำถามที่มันติดอยู่ในใจเรานะครับอืมมันติดอยู่ในใจเราเฉยๆเท่านั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเนาะมันถึงไม่เป็นแบบที่เรารู้สึกอยากจะให้เป็นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเป๊ปเองหรือว่าทีมงานเองก็คงจะมีเหตุผลของเขานั่นแหละ นะครับสุดท้ายแล้วก็ได้หนึ่งแต้มมาก็ไม่เสียหายครับเพราะว่าเราเองก็ยังไม่แพ้เลยในฤดูกาลนี้เนาะก็ชนะสี่เสมอสองนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับสองนะครับ ในตารางคะแนน จะดูตารางคะแนนกันนิดนึง อันนี้เป็น ยู อี เอฟ เอ Champions League นี่นะครับ ก็แมนซิตี้อยู่ที่สอง นะฮะอยู่ที่สองมีสิบสี่แต้มนะครับตามหลังอาร์เซนอลหนึ่งแต้มอาร์เซนอลเดี๋ยวคืนนี้มีคิวเตะกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายช่วงสี่ทุ่มครึ่งนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ แมนเชสเตอร์รวมใจครับ <laughs> วานพวกพี่ๆผีแดงนะฮะช่วยหยุดทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยก็แล้วกัน นะครับทีนี้อ่ะมาฟังบทสัมภาษณ์ของเป๊ปกันบ้างหลังเกมนะครับเป๊ปบอกว่าเราพยายามอย่างหนักนะในครึ่งแรกเพื่อสร้างโอกาสนอกเหนือจากจังหวะในแดนสุดท้ายในแดนที่สามเนี่ยที่เราได้ลุ้นนะครับจากวอลเกอร์นะฮะจากฟิลจาก กุนโดกัน นะครับ แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ไม่แม่นยำเพียงพอแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีเลยนะครับเป๊ปบอกว่าในส่วนของแนวรับหรือว่าเกมรับเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบในทุกๆอย่างเลยนะส่วนในเรื่องของแนวรุกนั้นในพื้นที่สุดท้ายในแดนที่สามนะในแบบในในแดน final third เนี่ยเป๊ปบอกว่าปกตินักเตะเนี่ยจะมีความแม่นยำในการเข้าทำมากกว่านี้แต่ในวันนี้เนี่ยเราพลาดกันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแต่เป๊ปบอกว่าเราเองก็ไม่ได้เล่นแย่นะและเราก็ปล่อยโอกาสให้คู่แข่งเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวตลอด เก้าสิบ นาทีซึ่งน่าเสียดายที่จังหวะตรงนั้นมันเปลี่ยนเป็นประตูทันทีเลยในขณะที่เราคุมสถานการณ์ของเกมได้เนี่ยเราเองต้องพยายามทำลายแนวรับแนวป้องกันของคู่ต่อสู้ให้ได้เกมนี้เราเองก็ไม่ได้เสียบอลมากนักในการ ในการแข่งขันนะครับแค่เพียง อาจจะหนึ่งครั้งจากการที่เราตั้งรับไม่ดีเท่านั้นและพวกเขาก็ทำประตูได้เลยนะครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตของทางคู่แข่งอย่างแอสตันวิลล่าด้วยนะทั้งเรื่องวินัยในการยืนตำแหน่งด้วยนะในเรื่อง part เกมรับเขาก็ทำได้ดีนะครับเราก็เจาะ แบบเน่งๆเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่ไม่มีเราก็ทำได้แต่เราแค่ เปลี่ยนให้มันเป็นสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองเป๊ปทิ้งท้ายบอกว่าเราเนี่ยยังมีเกมให้เล่นอีกมากนะครับมันยากเสมอนั่นแหละทุกเกมเป็นเรื่องยากไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมนอกบ้านเรารู้ถึงเรื่องนั้นดี นะครับนี่เป็นความรู้สึกของเป๊ปส่วนอีกเรื่องนึงนะครับส่วนอีกเรื่องนึงไปไหนล่ะ นี่นะฮะ วอลเกอร์นะครับคายวอลเกอร์ที่โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับในช่วงครึ่งหลังอาเก้ลงมาเล่นแทนเป๊ปบอกว่าวอลเกอร์เนี่ยมีปัญหาบางอย่างนะครับในช่วงครึ่งแรกและมีปัญหาการเจ็บเนี่ยตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วแต่ว่าเขาลองลงไปเล่นต่อดูในครึ่งหลังและสุดท้ายแล้วก็เล่นต่อไม่ไหวนะครับเราก็จะต้องรอดูนะครับว่าเขาเองจะมีอาการบาดเจ็บในส่วนไหนแล้วก็หนักมากน้อยแค่ไหนเป๊ปบอกว่าตอนนี้ผมเองยังไม่ได้คุยกับหมอเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเรียลไทม์ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกันแล้วแหละแต่ว่าก็ต้องรอยืนยันอีกทีหนึ่งว่าวอลเกอร์จะ เจ็บมากเจ็บน้อยต้องใช้เวลาพักขนาดไหนนะสำหรับวอลเกอร์แต่ดูแล้วไม่น่าเจ็บไม่น่าเจ็บมากอาจจะมีแบบ ปึดเล็กๆขึ้นมานะครับเราอาจจะต้องอาศัยเวลาในการ recovery ร่างกายสักสักระยะหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่น่านานนะครับ ดูจากทรงแล้วสำหรับคายวอลเกอร์นะ ก็ขอภาวนาให้แล้วกันนะอย่าให้เจ็บนานเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าวอลเกอร์เล่นไม่ดี จ่ายบอลพลาดนะครับ ยึกยึกยักยักอะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าจะบอกถึงความสำคัญแล้วผมว่าวอลเกอร์เองก็มีความสำคัญกับทีมนะฮะ เออ แล้วก็ ดีที่สุดคืออย่าเจ็บนานเท่านั้นเอง ยังไงยังไงก็อยากให้มีแบบรอ standby ให้กับทีมเอาไว้ก่อนนะครับ มันก็แล้วแต่นัดด้วยครับ ผมก็เข้าใจนะ นักเตะบางทีมันมีขึ้นมีลง เกมนี้เล่นยาก เกมนี้เล่นง่าย เกมนั้นเล่นได้ เกมนี้เล่นไม่ได้ ก็เป็นกำลังใจให้กันก็แล้วกันนะครับ ไอไอไอส่วนที่เล่นแย่ ไอส่วนที่ทำไม่ดี อันนี้ก็ต้องพูดได้ ก็ต้องวิจารณ์ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโหจะแบบ ขับไล่สายส่งแบบเอามันลงมาทำไม ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาเองก็โอ้โหทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทีมเรามาเสมอนะสำหรับ แบ็คขวารายนี้นะสำหรับไคล์วอลเกอร์ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆ นะทั้งเรื่องบาดเจ็บแล้วก็เรื่องฟอร์มเลย โรดี้อีกคนหนึ่งเมื่อวานก็ นะฮะเมื่อวานก็อาจจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับประมาณนึงเหมือนกันเรื่องชงเรื่องช้าเรื่องอะไรพวกนี้ ตัวผมเองก็เห็นจังหวะช้าอยู่เหมือนกันนะแต่เมื่อวานผมก็พูดในไลฟ์ว่าโดยรวมแล้วผมว่าโรดี้ไม่ได้เล่นแย่นะครับไม่ได้เล่นแย่มันอาจจะมีแหละจังหวะที่เออช้าไปบ้างแต่ว่า มันแค่เป็นแผลที่มันอาจจะดูแบบ เป็นแผลใหญ่ในการที่พลาดตำแหน่งของเขานะเพราะเขาเป็นตัวคุมเกมเป็นครัวเป็นเรียกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวสุดท้ายก่อนที่จะไปถึงกองหลังนะถ้ามันพลาดมันก็เหมือนมีความอันตรายในการโดนสวนในการโดนเล่นเกมรุกเคาน์เตอร์ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเหมือนเป็นแผลใหญ่แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้พลาดจังหวะช้าเสียบอลไม่ได้พลาดเยอะหรอกอาจจะมีครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วผมว่าเขาก็เล่นอยู่ในมาตรฐานที่เล่นได้ดีนะสำหรับโรดรีไปดูตัดเกรดกันนิดนึงนะของทางเว็บไซต์ City Extra นะครับก็ให้เอเดซอนไป หกจุดห้า คะแนน นะครับ หกจุดห้า นะคายวอลเกอร์ได้ ห้า แต้มก็เมื่อวานก็มีปัญหาจริงๆนั่นแหละฮะอาจจะส่วนหนึ่งมาจากเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องฟอร์มการเล่นด้วยเนาะ นะรูเบนดิอาร์ต ห้าจุดห้า นะครับจอห์นสโตน หก คะแนนนะครับเจาคันเซโล ห้า คะแนน คันเซโลเนี่ยนะครับเมื่อวาน ถามว่าเล่นแย่ไหมผมว่าก็ไม่ได้เล่นแย่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูจี๊ดจ๊าดปูดปาร์ดหรือว่ามี Impact กับเกมเหมือนเกมนัดก่อนๆหรือว่าเกมอื่นๆเท่านั้นน่ะนะครับอืม ก็เลยอาจจะคะแนนก็อาจจะต่ำลงนิดนึงโรดี้ ห้าจุดห้า นะจริงๆผมว่าอยากจะให้โรดี้สักหก หกคะแนนนะหกคะแนน ผมว่าจริงๆมันไม่ได้ยะมันไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะมันอาจจะมีจังหวะที่พลาด นะครับในการจังหวะต้นตอของจังหวะเลียนเบลลี่ยิงเนี่ยโอเคแหละก็ใช่นะครับมันมันมาจากเขาว่าการเคลียร์หม่งไม่ไม่ขาดก็จริงแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วผมว่าโรดี้ไม่ได้เล่นแย่นะมันเป็นแค่จังหวะแล้วมันอาจจะดูเป็นแผลใหญ่ขนาดนั้นเองที่พูดไป นะครับกุนโดกัน ห้าจุดห้า นะครับแปโด หก คะแนนฟิลโฟเดน หก คะแนนพวกตัวรุกเมื่อวานเนี่ย ก็ไม่ใช่จะ ไม่ไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสหรือว่าสร้างสรรค์เกมไม่ดีนะก็ มันคือกลางๆอ่ะผมว่ากลางๆไม่โดดเด่นไม่โดดเด่นไม่โดดเด้งนะครับเด่นๆเลยก็มี haaland กับ ทางเควินเดอบรอยนี่แหละ นะครับที่ที่ดูจะ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่าคนอื่น นะครับเควินเดอบรอย Man of the Match ให้ เจ็ดจุดห้า แต้ม นะครับเออร์ลิง haaland เจ็ดคะแนน ก็ตามนั้นนะฮะจริงๆเรื่องคะแนนเรื่องตัดเกรดก็นานาจิตตังด้วยนะครับแล้วแต่มุมมองของคนนะครับส่วนตัวผมก็ให้เดอบรอยเหมือนกันนะที่เป็น Man of the Match นะครับทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของกุนซือคู่ต่อสู้เรานะอย่าง สตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังเกมบอกว่าเขาเองรู้สึกประทับใจมากกับ character ของลูกทีมเขาที่แสดงความกล้าหาญออกมาเพื่อที่จะกลับเข้าสู่เกมนี้และเจอร์ราร์ดก็ทิ้งท้ายนะครับแอบแซวๆผู้ตัดสินบอกเหมือนกันบอกว่านี่ถ้าเป็นวันอื่นนะถ้าผู้ตัดสินแบบว่าไม่รีบที่จะเป่านกหวีดไอ้จังหวะที่คูตินโญ่เหมือนจะล้ำหน้าแล้วยิงเข้าไปเนี่ย นะครับไม่ไม่รีบเป่าเนี่ยเผลอๆเราอาจจะมีประตูที่สองเกิดขึ้นก็ได้ นะครับเจอร์ราร์ดเนี่ยพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะบอกว่าผมเนี่ยเข้าไปคุยกับผู้ผู้ตัดสินเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินเนี่ยหลังจบเกมอย่างใจเย็นนะและผมเองก็ได้ขอความเห็นจากพวกเขาด้วยผมเองพยายามที่จะเข้าใจในด้านของพวกเขาเสมอแต่ผู้ตัดสินนั้นเป่านกหวีดเร็วเกินไปสำหรับความรู้สึกของผมจริงๆเราอาจจะทำประตูที่สอง ได้ก็ได้จากจังหวะนั้นนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนั่นแหละอย่างที่บอกไปมันก็ต้อง อยู่ที่ผู้ตัดสินนะมันไม่ได้เป็นความผิดของแมนซิตี้ ฝั่งแมนซิตี้เองก็หยุดเล่นเพราะผู้ตัดสินเป่านกหวีดนะครับที่เอเดซอนโดนยิงเข้าไปเนี่ย นะคือคูตินโญ่ก็ยิงดีจริงๆนั่นแหละแต่เอเดซอนเนี่ยก็หยุดเล่นจังหวะนั้นไปแล้วนะตั้งแต่นกหวีดดังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่ความผิดของแมนซิตี้มันเป็นความผิดของ ผู้ ผู้ตัดสินล้วนๆเลยนะครับถ้าจะโทษก็ต้องโทษผู้ตัดสินนะที่เป่าเร็วจังหวะนั้นผมก็ผมก็มองว่าเขาเป่าเร็วเกินนะผมว่าจริงๆเนี่ยมันมี วี เอ อาร์ เนี่ยควรจะปล่อยให้จังหวะสุดไปก่อนนะครับถึงแม้ว่าอาจจะกินเวลาอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตามเถอะแต่ว่า ในเมื่อมีแล้วก็ปล่อยให้เล่นสุดไปก่อนเลยนะครับเล่นสุดไปแล้วก็ล้ำไม่ล้ำเช็คอะไรได้มันเช็คได้อยู่แล้วอ่ะโอ้โหตีส้งตีเส้นเดี๋ยวนี้มันตีขนาดแบบเป็นมิลยังตีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผู้ตัดสินก็ต้องรับไปเต็มๆสำหรับเรื่องการจังหวะตรงนี้นะจังหวะไอ้ลูกปัญหาของคูตินโญ่ไอ้ล้ำไม่ล้ำเนี่ย นะซึ่งดูภาพช้าแล้วมันไม่ล้ำด้วย นะครับก็ประมาณนี้แมนซิตี้ของเรานะครับคิวต่อไปจะมี คิวเจอกับทางเซบีย่านะครับในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับน่าจะเป็นคืนวันอังคาร นะครับคืนวันอังคารเช้าวันพุธอะนะคืนวันที่ข้ามไปวันพุธอะคืนวันอังคารตีสอง นะครับก็จะไปเยือนที่ บ้านของเซบีย่านั่นเองนะครับก็ติดตามรอชมรอเชียร์ทีมรักของเรากันต่อไปนะครับสุดสัปดาห์เดี๋ยวมีเจอสเปอร์ด้วยเป็นบิ๊กแมตช์นั่นเองนะครับที่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าววันนี้ของผมใน Channel TCityzens หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Come on City.